เอ๊ะใครเป็นผู้ถวาย ที่บนแผ่นดินใบบัว เป็นท่านแรกนะ ลองหาข้อมูลนี้มาเลยจ้ะ เพราะครูไม่ใหญ่เนี่ยอยากทราบจังเลย เพราะท่านเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีทีเดียว สำหรับลูกหลานเด็กหลวงปู่นี่นะจ๊ะ ถวายที่ตัวอยู่เนี่ยมายาวนานกัน ต่อเนื่องกันมาเลยเนี่ย ยกให้ด้วยความปลื้มปิติสุข เพราะนั้นใครทราบว่าก็ให้กิ้งกลางมาเนาะ เอากิ้งกลางไปเลยนะจ๊ะ ท่านใดท่านแรก ที่ ยกที่บนแผ่นดิน ใบบัวดอกบัวนะจ๊ะหรือโลตัสแลนด์ นี่นะให้สำหรับเพื่อสถาปนา สร้างอนุสรณ์สถานนี้นะจ๊ะ ให้เลยนะถวายเลยล่ะ ลุงหลอม ลุงหลอมมีแก้วน้อยจ้ะ สาธุโอ นี่นะ ลองถาม แล้วลุงอะไรเป็นคนไปติดต่อนะ ลุงอะไร <laughs> ลุงเรือนะ ให้ต้องไปถามลุงเรือว่าลุงเรือจะทราบข้อมูลมากกว่า นี่นะ มากกว่าป้าน้อยเนี่ย เดี๋ยวเอาข้อมูลอีกณช่วงเวลานี้ลุงหลอม มีแก้วน้อยนะจ๊ะ สาธุ <laughs> เอาถามลุงลือลุงลือด้วยนะจ๊ะ คืออะไร ถูกต้องจ้ะ สาธุ ใครคนแรกที่ถวาย จะถูกต้องสาธุ สาธุ สาธุ